สาวจองทำสวยนะครับในแอปดังนะครับแล้วมีปัญหาก็คือเขาไปทำลักยิ้มมาราคา 2,300 บาทนะครับแล้วเกิดปัญหาเลือดไหลไม่หยุดนะครับทีนี้เขาไป follow นะครับ follow ไป follow มานะครับก็ไม่ได้รับการแก้ไขอะไรนะครับจนเป็นข่าวดัง วันนี้ก็เลยอยากมาให้ความรู้ว่าเราทำคลินิกกับคุณหมอนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะครับปัญหาว่าทำไมถึงเลือดออกแล้วมันเกิดจากอะไร แล้วทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆไปทำมาเจอปัญหาแบบนี้เราต้องดูแลตัวเองยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณหมอกันครับ
โดยปกติแล้วครับเส้นเลือดครับที่เลี้ยงบริเวณใบหน้าครับมันจะเริ่มเลี้ยงครับจากบริเวณเยื้องมุมปากครับไปทางด้านล่างครับก็คือข้างแก้มครับด้านล่างครับเลี้ยงไปจนถึงบริเวณขอบจมูกครับซึ่งเส้นเลือดนี้ครับจะเลี้ยงบริเวณครึ่งใบหน้าส่วนล่างเลยครับแล้วเป็นเส้นเลือดใหญ่ครับทั้งเส้นเลือดดำและเส้นเลือดแดงทำให้มันมีปัญหาทีครับเลือดมันเลยไหลไม่หยุดทีนี้ครับแพทย์ที่ทำครับก็ต้องระวังต้องรู้จากกายวิภาคครับว่าบริเวณไหนที่ต้องระวังบริเวณไหนที่ไม่ควรไปโดนทั้งเส้นเลือดเส้นประสาทกล้ามเนื้อเราครับป้องกันหรือแก้ไขปัญหานี้ยังไงดีครับขั้นแรกนะครับถ้าเราจะป้องกันต้องตรวจสอบรายชื่อคลินิกก่อนครับว่ารายชื่อเนี่ยครับอยู่ใน list ของกระทรวงสาธารณสุขหรือเปล่าอย่างที่2ครับคือรายชื่อแพทย์ครับแพทย์ที่เป็นคนทำครับมี list อยู่ในรายชื่อของแพทยสภาหรือเปล่าอย่างที่3ครับคือเรื่องของราคาที่ราคาถูกมากครับมันผิดปกติครับปกติมันจะมีราคาสูงกว่านี้อันนี้ครับผิดปกติต้องดูให้ดีครับแต่ทีเนี้ยครับถ้าเราไปทำมาแล้วมันมีปัญหาเกิดขึ้นครับเราจะทำยังไงกันดีก็เป็นปฐมพยาบาลเบื้องต้นเลยครับที่เราทำได้ก็คือกดไว้ครับกดไว้แน่นๆเลยนะครับเป็นเวลา 10-20 นาทีครับแล้วออกมาดูครับว่าเลือดหยุดไหลหรือเปล่าถ้าเลือดมันยังไม่หยุดไหลถ้ามันยังโตขึ้นอีกอันนี้ครับต้องกลับไปที่คลินิกแล้วต้องไปให้หมอเขาดูครับว่ามันแก้ไขปัญหาได้ไงแต่ว่าถ้าเขาบอกมาว่าปกติดีนะครับมันไม่ปกตินะครับไปดูที่อื่นนะครับถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรครับอย่าลืมนะครับว่าสามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้นะครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนมาตอบเองนะครับ